มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงความประทับใจในมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ที่ดิฉันกำลังศึกษาขณะนี้ ดิฉันชอบความประทับใจในการเป็นสโมสรนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ในการเป็นสโมสรนักศึกษาครุศาสตร์ ฉันมีความสมัครใจและอาสาพัฒนาคณะครุศาสตร์ด้วยความเต็มใจ ฉันรู้สึกประทับใจมากๆ สโมสรนักศึกษาครุศาสตร์ได้จัดกิจกรรมอาสาบำรุงวัด เพื่อเป็นประโยชน์ ฉันได้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย ในการรับนักศึกษาใหม่ ปี พ.ศ. 2562 ฉันได้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย และได้รับหน้าที่ฝ่ายรับบริการ กิจกรรมรับน้องของปี พ.ศ. 2562 ฉันได้เข้ารับเป็นพี่เลี้ยงของนักศึกษาชั้นปีที่ 1 กิจกรรมประกวดดาวเดือน ปี พ.ศ. 2562 ของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ดิฉันได้รับหน้าที่เป็นฝ่ายเช็คชื่อของนักศึกษา ฉันรู้สึกภูมิใจกับตัวเองอย่างมากที่ได้รับรางวัลของการเป็นสโมสรนักศึกษาคณะครุศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความประทับใจที่สุด คือการได้ออกฝึกประสบการณ์ครั้งแรกของตัวดิฉันค่ะ ความประทับใจในมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ที่ฉันประทับใจยังมีอีกมากมายที่นำเสนอมาเป็นแค่เพียงคร่าวๆ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปนะคะ